ไม่งั้นถามพี่มิวแล้วกัน
การงานการเงินแล้วก็ความรัก
เออเขาจะ
อะไรอะไรอะไรคือการที่ตัดสินใจโพสต์อันนั้น
การงานการเงิน ก็คือ ก็ก็รู้สึกว่าเหมือน ไม่รู้อะไม่รู้หน้ามันออกหรือว่าอะไร แล้วแฟนๆเขาก็รู้สึกว่า สงสัยเรื่องเนี้ย
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าอ่างั้นก็ไม่อยากโกหก ก็เคลียร์ๆไปเลยว่ามีคนคุยอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อายุสามสิบเอ็ดแล้วก็ต้องมีบ้างเถอะ
เอ
เอ
อ
เออ
อมันถึงวัยเรียกว่ามันถึงวัย
คือมันถึงเวมันถึงเวลาแล้วเหรอพี่มิว
มันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาที่พูดแล้วกัน ความจริงก็มีมีมาตลอดนั่นแหละ
อ่า
เออ
เอาไม่เห็นเล่าให้ฟังเลยพี่มิวสัมมา
เออมิวไม่เห็น
สัมภาษณ์ใหม่ก็
สัมภาษณ์มาตลอดนะ
บอกเราเลย
เล่าไม่ได้หรือเปล่าล่ะ
เออ
ก็ถ้าเล่าได้ก็เล่าไปแล้ว
แต่ตอนนี้พูดแล้วพูดได้แล้ว
พูดแล้วพูดได้แล้วแล้วกันรู้สึกรู้สึก
ต้องขอมามา
เออแต่
แก่แล้ว
ก่อนไหม
พี่มิวรู้สึกไงบ้างพอเราโพสต์ไปอ่ะ เรื่องมันกลับตาลปัตรคือแฟนคลับมา support แบบว่า
เออกำลังกำลังใจมาเยอะมาก
เออแบบว่าดีมากแบบว่าโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดี ดีใจ เออโตแล้ว
โดนแล้ว
หมายถึงว่าหมายถึงว่า มีเอออะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
เออมีเขาให้กำลัง
ไอ
ยังไงบ้าง
ใจอะไรเงี้ย
ไอไอ part ไอ part support อะดีใจนะแต่แต่โตแล้วก็รู้สึกกระอักกระอ่วนนิดนึง
เออ
ยังยังก่อนตัดสินใจโพสต์มันมีวิวอยู่ไหมว่าแบบกลัวแฟนคลับจะแบบนี้
ต้องหวิวสิครับ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะ เพราะว่าก็ก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยยัง sensitive อยู่ในประเทศไทยสำหรับแบบคนในวงการอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นเรื่องทั่วไปอ่ะอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปจริงๆอะไรเงี้ย
ก็คือพี่มิวมีกังวลแต่ว่าในเม้นต์นะเขาคนเขายินดีกับเราหมดเลยนะ
เออทุกคนทุกคนมาสภาพแล้ว
ใช่พอพอเห็นคอมเมนต์แล้วดีใจมากๆเลยนะทุกคนน่ารักมากๆจริง
เออเออ
รู้สึกโชคดีไหมที่มีแฟนคลับคอย support
โอ้ยต้องโชคดีสิครับ มีแฟนคลับน่ารักขนาดนี้
เออ
แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนที่จะตัดสินใจโพสต์มันหนักใจไหม
หนักใจไหมหนักใจมาม่าไม่รู้เลย
ถ้า
<laughs> มาม่ามาม่าก็จะรู้ตอนที่เราสัมภาษณ์นี่แหละ
มาไม่อยู่แล้ว เออเออ
มาม่าไม่รู้เลยก็
แล้วเราจะมีเปิดมากกว่านี้ไหมพี่มิว
เปิดมากกว่านี้เหรอ ก็อันเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ คือเราก็ฝ่ายเดียวไม่ได้ไง
อ่า
พอมันเป็นการคนคุยอะต้องมีสองคนที่ตกลงกัน เราตกลงฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ มันก็ไม่แฟร์กับเขา ถ้าเขารู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดก็ยังไม่อยากเปิดอะไร
แสดงว่าเป็นคนนอกวงการ
ก็ประมาณนั้น
แต่มาม่าบอกมาม่ารัก
อ่าบอกค่ะบอกค่ะบอกค่ะ
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
อย่าหลุดนะโอเค
มาม่าเออมาม่าบอกมาม่ารักทุกคนใครก็ได้
มาทุกคนมาม่าความจริงก็คิดว่ามาม่าก็คงรู้แหละ
เออ เออ
เออแต่มาม่าก็คงไม่พูดเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
เรากลัวคน
แล้ววันนี้เรามองความรักยังไงบ้าง
เออมีความสุขไหม
มองความรักยังไงเหรอ ก็ ก็ก็เป็นความสุขไง
เออถ้าคุณใครมีความรัก
ตอนนี้ มีความสุขใช่ไหม
มีความสุขมีความสุขดีครับ ก็อาจจะมีแบบทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ก็ดีกันได้ตลอด
เออแต่วันนี้คือแต่วันนี้มีความสุขทุกวันใช่ไหม
อ่าทะเลาะกันทะเลาะสิ
มีความสุขสิ
ว้า
แฮปปี้ชีวิตชีวิตโอเค แฟนคลับน่ารัก
ไม่
น่าน่ารัก
พี่มิวไม่กลัวคนไปขุดเนาะ
กลัวเป็นคนไม่ขุดเหรอก็
ไปไปตามหาว่า
เออไปตาม
ไปตามหาว่าเป็น
เออว่า
หาไป
ใครไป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 เปิดฝาพระว่าเป็นใคร
คนที่ทำให้เรามีความสุขคือใคร
ออกไปเปิดวาว่าเป็น
อะไรเงี้ย
หัวใจของคุณมิวเป็นใครอย่างเงี้ย็
ใครเงี้ยเหรอ ก ไม่รู้เหมือนกันถ้า ถ้าเราไม่ได้พูดออกมาก็คงไม่เป็นไรอ่ะก็รู้สึกแค่นี้
อ่า
ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็อยากจะออกมาพูดเองครับ
แสดงว่าก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันหรืออะไรที่แบบใช้ชีวิตประจำวันหรอก็แสดงว่าไม่ได้ปิดเลยว่า
ก็ไปก็ไปด้วยกันนะ ก็ไม่ได้ปิดแต่ไม่ได้ไม่ได้ปิดแต่ไม่ได้เปิด
ใครเห็นก็คือเห็น เออ
<laughs> งงปะเนี่ย
เออก็คือใครเห็นก็คือ
งงเหมือนกัน
แล้ว
เห็น
ใช่ใครเห็นก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่า
พอ พอ
พอค่ะพอค่ะ
พอแล้ว
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคพวกนี้จะขุดเอง
เดี๋ยวหลุดเหรอเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกงานอีกค่ะ
อ่ะพรุ่งนี้ถามใหม่อีกรอบ
เออ
กลัวกลัว
แต่ว่าไม่มีอะไรที่จะพูดพรุ่งนี้เยอะกว่านี้แล้วนะ
มันก็เลย
เออพอแล้วนะพวกนี้จะบอกเลยนะ
แต่จะได้ต่อพี่มิว
ไม่
ไม่มีเราไม่อัพ
ฉันว่าเดี๋ยวรอคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีให้พูดอีก
มีอีกเหรอต้องพูดอีกเหรอ
พี่มิวคืนนี้โพสต์โพสต์อีกสักโพสต์หนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีถาม
อ๋อเหรอ
โพสต์อีกสัก
ต้องพูดอะไรนิดนึงใช่ไหม
อีกสักคน
อ่ะเดี๋ยวพูดอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวรอพี่ๆมาถามพรุ่งนี้
อีกสักโพสต์หนึ่งคืนนี้ เออใช่
จะได้อัปเดตได้
ทวิตทวิตหนึ่งหนึ่งอัน
หนึ่งหนึ่งอันใช่ไหมถือว่าแฮปปี้ดี
เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนี่มีอะไรคะ
ก็ก็ช่วงที่ผ่านมาพักผ่อนไม่ค่อยพอครับแล้วก็เอาจริงก็มีเรื่องจิตใจด้วยแหละก็ก็ปรึกษาจิตแพทย์อยู่นะเพราะว่าก็มีเรื่อง burnout ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าคือหมอเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราฝืนทำงานหนักๆต่อไปอะไรเงี้ยงานในวงการบันเทิงก็เขาก็เปรียบเทียบเหมือนเราจุดไฟอะ ถ้าเราจุดไฟแรงมาตลอดเทียนก็มอดเร็วเขาบอกเนี่ยไม่เกินปีสองปีเนี่ยเลิกทำงานแน่ๆเลยคงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากแบบเลือกเรื่องงานที่เราอยากทำจริงๆแล้วก็ให้เราได้พักผ่อนด้วยครับผมก็จะเปลี่ยนระบบใหม่
จริงๆอะไรที่ตัดสินใจต้องไปปรึกษาจิตแพทย์
ก็รู้รู้สึกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าทำไมทำงานแล้วไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม
ทำไมรู้สึกว่า แบบเราควรจะมาแฮปปี้กับงานหรือเปล่าเพราะเรื่องวงการบันเทิงเราชอบมากๆเลยนะ
อืมอืม
อยู่ๆวันหนึ่งความสุขมันหายไปได้ยังไงอะไร
อืมอืม
ใช่ก็เลยต้องไปปรึกษาหมอ
อันนี้มันเริ่มจากเมื่อไหร่ครับพี่มิว
เอาจริงๆก็เริ่มตั้งแต่ช่วงแบบช่วงทำซีรีส์อ่ะเป็นผู้จัดเองอ่ะหนักมากเลย
เออ
เออคุณชอบทำงานหนักๆใช่ไหมเป็นเพราะ
เออ
เออ
ร่างกายเราล้าด้วยหรืออะไรด้วยประมาณนั้น
ใช่น่าน่าจะครับพอร่างกายล้าปุ๊บเราไม่ได้มีเวลาไปไปตกตะกอนกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรยังไงบ้างครับผมก็เลยคุยกับหมอเขาก็บอกให้
อืม อืม
work balance ดีๆนะแล้วก็ให้เปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้อยู่กับคนรอบตัวที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เหมือนให้หาเวลาพักคือเขาบอกสุดท้ายแล้ว burnout อ่ะทำอะไรไม่ได้นอกจากพักจริงๆต้องพักอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้ถึงขั้นหนักหนาใช่ไหมครับพี่
ต้องกินยาไหม ก็จะกลับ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 มากลับมาท่านกลับ
ก็หนัก
หนักไหมนะ
มาท่าน
ก็ก็ก็จะมีแค่แบบ ก็มีช่วงนอนไม่หลับเยอะครับ
อืม
แต่เราก็ไม่อยากใช้ยานอนหลับไง
อืม
ก็เลยกินพวกเมลาโทนินแทน
อ่า
ก็คือเหมือนแค่เข้าไปเคลียร์สมองในสิ่งที่เรากังวล
ใช่ แบบเหมือนบางทีไม่รู้จะพูดกับใคร อะไรเงี้ยเพื่อนเราก็น่ารักเหลือเกินพอเราพูดให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ลุกฮือ เฮ้ยต้องอย่างนั้นสิต้องอย่างนี้สิอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าต้องต้องคุยกับคนที่เป็นกลางก็คือคุณหมอเนี่ยแหละแบบ
เออ
อืม
พูดไปแล้วให้ให้เขารับฟังเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
มันดีขึ้นไหมครับผมหลังจากที่ได้
ดีขึ้นนะตอนนี้ปัจจุบันรู้สึกว่าแฮปปี้กับงานมากขึ้นเยอะเลย
กลับกลับมามีความสุขกับงานได้ได้อย่างได้เหมือนเดิมแล้ว
ใช่
อืม
ใช่สนุกแล้วตอนนี้กลับมาสนุก
เพราะเพราะมีเรื่องหัวใจช่วยฮิวหรือเปล่าครับ
อะไรอ่ะไม่งั้น